พูดกันถึงนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลครับอย่างที่เราคุ้นหูกัน ก็คือเป็นอาหารที่ไม่ขัดต่อบทบัญญัติของศาสนาอิสลามนะคุณสุภวรรณเขาบอกเป็นอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพมากในจังหวัดภาคใต้ของไทยนะครับแต่ที่ผ่านมาไม่เกิดสักทีคุณผู้ชม
ค่ะ
ปัญหาอะไรนะครับที่ทำให้อุตสาหกรรมนี้ไม่เป็นรูปเป็นร่าง รวมถึงแนวคิดใหม่ จะมีการนำผู้นำขบวนการแบ่งแยกดินแดนนะครับอย่างคุณสะมะแอ ท่าน้ำครับเป็นอดีตแกนนำขบวนการพูโล เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับกับรายงานพิเศษทีมล่าความจริงของคุณชนทิชารอดกันภัยกันครับ
ที่ดินขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไร่ ในเขตอำเภอปะนาเระและอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ได้รับการพัฒนาเป็นนิคมอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ แม้นิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้จะสร้างเสร็จมานานเกือบสิบปีแล้ว แต่จนถึงขณะนี้ยังแทบไม่มีผู้ประกอบการเข้าไปตั้งฐานการผลิต อุปสรรคของโครงการมีตั้งแต่เริ่มนับหนึ่ง จากปัญหากรรมสิทธิ์ที่ดิน ลุกลามไปถึงเรื่องการจ่ายค่าชดเชยแก่เจ้าของที่ดิน ซึ่งเป็นไปอย่างล่าช้า ทำให้มีกระแสคัดค้านการก่อสร้าง ตามมาด้วยปัญหาความไม่สงบที่มีทั้งการลอบยิง เผา และวางระเบิดหลายครั้ง แม้กระทั่งขบวนรถของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เข้าไปตรวจความคืบหน้าของโครงการ ก็ยังเคยถูกลอบยิงด้วยอาวุธสงครามมาแล้ว ไม่ว่าจะเผชิญอุปสรรคอย่างไร แต่ภาครัฐก็ผลักดันโครงการจนสำเร็จ ทว่าปัญหาใหม่ที่พบ ก็คือแม้จะเปิดนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลอย่างเป็นทางการมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ภายในนิคมกลับยังคงเงียบเหงา อาคารแต่ละอาคารที่ถูกจัดแบ่งไว้อย่างชัดเจน ว่าจะใช้สอยอย่างไรบ้าง ก็ยังคงไม่มีเอกชนเข้าไปร่วมลงทุน หรือเดินเครื่องผลิตสินค้า มีเพียงผู้ประกอบการโรงงานชำแหละไก่ และแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาเพียงสองเจ้าเท่านั้น ที่เข้าไปใช้สถานที่ ล่าสุดหน่วยงานภาครัฐ นำโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือศอ.บต.ได้ปรับกระบวนทัศน์ของการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมมาอีกครั้ง ด้วยการดึงบุคคลที่มีความสำคัญกับพื้นที่เข้ามาช่วยขับเคลื่อน และบุคคลผู้นั้นคือสะมะแอ ท่าน้ำ หรือนายมาแอซาอา อดีตแกนนำขบวนการพลูโล โดยงานชิ้นแรกที่เขาดำเนินการก็คือประสานกับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะเครือข่ายในมาเลเซีย ให้เข้ามาลงทุนในนิคมอุตสาหกรรม เพื่อช่วยให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มีงานทำ
ให้ทุกคนประชาชนอยู่ดีกินดี แต่ว่าผมเออยู่ดีกินดีนี่มาจากไหนนะอยู่ดีอยู่ดีกินดีนี่มาจากบัตรทองนะเงินทอง ถ้าเงินทองนี่มาจากไหนมามีงานทำถ้าไม่มีงานทำก็อยู่ดีไม่ได้ กินดีก็ไม่ได้ คนอยู่ดีก็คนมีตานะ
สะมะแอ ท่าน้ำมีชื่อจริงว่านายมาแอสะอะคำว่าท่าน้ำที่อยู่ในฉายานามของเขาในขบวนการพูโลบ่งบอกถึงถิ่นกำเนิดบ้านเกิดเมืองนอนซึ่งก็คือบ้านท่าน้ำในอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี เขตรอยต่อกับอำเภอสายบุรีที่มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่และยาวนาน หลายคนอาจไม่ทราบว่านิคมอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลก็ตั้งอยู่ที่บ้านท่าน้ำอำเภอปานาเระเช่นกัน และนั่นคือความบังเอิญอันสำคัญที่ทำให้ภาครัฐตัดสินใจดึงสะมะแอ ท่าน้ำให้เข้ามามีบทบาทขับเคลื่อนนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้ สะมะแอ ท่าน้ำเปิดเผยกับทีมล่าความจริงว่าเขาต่อสู้อยู่ในป่าหลายปีจนกระทั่งถูกจองจำในเรือนจำนานถึงสิบแปดปี และสุดท้ายได้รับการพักโทษ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาได้เรียนรู้ว่าการต่อสู้ด้วยความรุนแรงไม่ใช่แนวทางการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง แต่กลับทำให้ปัญหาทวีคูณ ทางออกที่ดีที่สุดของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คือการสร้างรายได้ให้กับชุมชนเมื่อทุกคนมีรายได้ชุมชนก็จะเข้มแข็ง
ชาวบ้านนะ ทุกทุกที่ ไม่มีงานไม่มีงาน ไม่ใช่ไม่ใช่ตกงานนะไม่มีงานเลยไม่เคยมีงาน ก็ถ้ารัฐบาลพยายามให้ <coughs> อะไรนี่ นิคมอุตสาหกรรมฮาลาลนี่ มีจำนวนประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไร่นี่คิดว่า ดี ดี น้อยคนทำงานนี่น้อยอ่ะ คือว่าประมาณพันละสองพันคน
อืม หมายความคนที่ตกงานก็คือมีประมาณสองพันคนใช่ไหม
โอ้เชื่อไม่ใช่ไม่ใช่ ตกงานไม่มีงานเลย
อ๋อไม่มีงานเลย
ไม่มีงานเลย อ่าไม่มีงานเลย
การก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของภาครัฐในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ สะมะแอ ท่าน้ำรู้ดีว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงย่อมไม่พอใจเพราะมองว่ากำลังตกเป็นเครื่องมือของรัฐ แต่สิ่งหนึ่งที่สะมะแอ ท่าน้ำฝากถึงกลุ่มเคลื่อนไหวก็คือสิ่งที่เขาทำไม่ได้หวังอะไรนอกจากให้เพื่อนพี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีกินมีใช้และพ้นจากความยากจน และนั่นคือความหวังของการพัฒนาพื้นที่สีแดงให้กลายเป็นนิคมอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ชนทิชารอดกันภัยทีมล่าความจริงรายงาน